สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมีนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำเสื้อขายนะคะ เป็น creator ในเกม zepeto นะคะ อย่างแรกเราก็เข้ามาเลย เดี๋ยวรอภาพโหลดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็กดมาที่โปรไฟล์ของเราเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ต้องกดตรงนี้นะคะ เป็นรูปเฟืองตรงนี้เลยนะคะ เป็นตั้งค่านั่นเอง แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นครีนะคะ แล้วก็รอสักครู่เลยนะคะ มันเราอาจจะหมุนนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็เลือกของที่เราจะทำเลยนะคะ เมนก็จะทำเป็นเสื้อนะคะ นี่เลยเราก็เลือกเสื้อเลยนะคะ สมมติมีนจะเอาตัวนี้นะ แล้วก็กดไปเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะอ่ะอาจจะหมุนหน่อยนะคะ รอเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เป็นนะ เพราะว่าน้องจะหมุนแบบนี้ตลอดเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งเลยนะคะ อาจจะนานนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตรงคำว่า e w i เลยนะคะ แล้วก็รอค่ะ แล้วก็กดที่คำว่า download template เลยนะคะ ก็เสร็จแล้ว เราก็เข้าแอป ibisPaint เลยนะคะ เข้าแอปมาเลยนะ เราก็สามารถแบบ โดยไม่ต้องออกแบบเลยนะคะ แล้วก็กด Gallery ของฉันนะคะ กดบวก แล้วก็กดนำเข้ารูปภาพนะคะ หรือว่านำภาพเข้านั่นเอง นี่เลยนะคะ แล้วก็กดอันที่เราดาวน์โหลดมาอันเมื่อกี้เลยนะคะ นี่แล้วก็กดยกเลิกนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กดมาตรงรูปนะคะ นี่เลย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ เราสามารถเลือกเป็นอันได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเอาเป็นอันนี้นะคะ เราต้องดาวน์โหลดไปด้วยนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราติ๊กถูกค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบัน เออ อันนี้กดผิดนะคะ เป็นโปร่งใสไม่ได้นะคะ ต้องกดเป็นบันทึกอันนี้ค่ะ แบบ อี วี จี แบบไม่ใช่โปร่งใสนะคะ แล้วก็เข้าไปในแอป zepeto เลยนะคะ หรือว่าเกม zepeto นั่นเอง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เกมกำลังโหลดอยู่ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็กดเข้าไปที่เอ่อตั้งค่าเฟืองๆใหม่เลยนะคะทุกคน อืมค่ะ แล้วก็ลองเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วก็กดที่เสื้ออันเดิมเลยค่ะ ที่เราต้องการเลยนะ อาจจะหมุนเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะเดี๋ยวตัดนะ ทุกคน แล้วทุกคนก็ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็กดที่อันเดิมเลยนะคะคำว่า evict นะคะแต่เราจะไม่ไปดาวน์โหลดแล้วนะคะเราจะกดที่อัปโหลดแทนเลยนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็กดที่รูปภาพนะคะ แนะนำทำรูปภาพดีกว่านะคะแล้วก็เลือกรูปที่ เราไปทำมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะเสื้อเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราสามารถซูมเข้าไปดูได้นะคะว่าตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะเสร็จแล้วก็กดถัดไปเลยนะคะ แล้วก็รอการหมุนหมุนติ้วๆเลยนะคะ อ่ะแล้วเราก็ป้อนชื่อไอเทมเลยนะคะ อันนี้ก็คือมันอาจจะโหลดนิดนึงนะ เราสามารถดูได้นะคะแต่ว่านี่ก็รอไปรอไปเลยนะคะแล้วเราก็คิดชื่อไม่ออกเลยนะคะ อันนี้คิดชื่อไม่ออกนะทุกคนที่พิมพ์มั่วเนี่ย คิดออกแล้ว ชื่อว่าน้องเหลืองดีกว่านะคะไม่มี ไม่รู้ว่าว่าจะทำอะไรคิดชื่ออะไร แล้วก็แฮชแท็กนะคะ สามารถแฮชแท็ก zepeto ได้เลยนะคะ ราคาเซมนะคะที่เราต้องขายนะคะ อันนี้เขาก็ขายเป็นสามเซมเลยนะคะเพราะว่าเสื้อนี้มันไม่มีหนึ่งเซมนะแล้วก็กดคำว่าบันทึกเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะส่งไปนะคะ ทุกคนก็คือมันส่งไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรานะคะเอิ่มใน zepeto นะคะดูสิคะสมมติมีทำไปหลายอันมากๆแล้วนะคะที่ร้านเนี่ยที่มันส่งไม่ได้นะคะเพราะว่า เพราะว่าในเกมนะคะถ้าเราทำไปส่งไปสามอันแล้วมันต่อเนื่องกันไม่ได้สามอันนะคะก็ส่งไปละสามอันนะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยนะคะที่เขาทำเรียงเยอะ นี่เลยค่ะเป็นเออหิวข้าวแล้วก็โบแล้วก็เป็นเล็บนะคะส่งไปได้แค่ทีละสามครั้งแล้วก็รออนุมัติหนึ่งอาทิตย์นะคะเขาก็ทำไปแล้วสามสิบสองชิ้นนะทุกคนถ้าไม่อนุมัติน้องก็จะขึ้นไว้แบบนี้นะคะถ้าอนุมัตินะคะ ถ้าอนุมัติดูง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับเราเปิดโทรศัพท์มาเข้าแอป zepeto นะคะเราก็จะเจอที่กล่องข้อความแล้วก็บอกว่า เอิ่มชื่อรายการสมมุติว่าชุดสีชมพูของคุณอนุมัติแล้วแล้วเราก็จะเจอแบบเออของเรานะคะต่อไปนะคะเราจะมาลองใส่สอนลองใส่ชุดนะคะให้เรากดที่กด Creator เหมือนเดิมนะคะ ลองหมุนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคะ แล้วก็กดไอเทมของฉันเลยค่ะ สมมุติว่าเราอยากใช้อันไหนดีเราอยากใช้ปีกเราอยากลองใช้ปีกนะคะให้กดคำว่ารีวิวผ่านโทรศัพท์นะคะกดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็รอนะคะ นี่เลย zepeto ก็จะแจ้งเตือนมาแบบนั้นเลยนะคะแล้วเราก็กดออกไปไม่ได้ออกเกมนะคะออกไปจากการทำเลยนั่นเองนี่ เลยนะคะแล้วกดไปที่หน้าหลักค่ะแล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะคะที่เป็นกล่องแจ้งเตือนนะนี่เลยนะคะ กดตรงนี้หากต้องดูไอเทมของเชนตาหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะคะก่อนนะคะเราสามารถลองใช้ได้นี่เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ อ่ะอันนี้มันอาจจะยังดูไม่ได้นะคะไอ้มันก็ดูได้ประมาณนี้นะ <laughs> เพราะว่าเขาตัวเล็กมากเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนเฮ้อ คือเขาตัวเล็กมากแล้วเพราะว่าแต่งตัวแบบนี้ไว้นะคะ เราจะไปเปลี่ยนชุดนะ อ่าเราก็จะเปลี่ยนเป็นน้องตัวนี้นะคะ เราก็จะตัวใหญ่แล้วนะคะไม่ได้ตัวเล็ก แล้วก็บันทึกแป๊บหนึ่งเลยนะคะอ่ะอ่ะค้างเมื่อกี้ แล้วก็กดที่อ่ะอ่ะไปกดแชทเฉย ตรงนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็ปีกเลยนะฮะ นี่ค่ะเราก็อันใหญ่แล้วก็จะดูง่ายมาก เวิร์ <laughs> อย่าถ้าเขาถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมไปติดตามเขาใน zepeto ด้วยนะคะไม่มีตัวปลอมหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะเขาไม่ได้ดังนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องมินด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบายค่ะ